ครับ สำหรับ วันนี้ศาลนาคราชนะครับนะพี่เพชรชิญยิ้มนะครับนะในคณะ ตั้งใจที่จะได้ทำเสื้อนะครับนะอาจารย์แห้วเป็นคนเขียนยันให้นะครับนะเป็นยันรุ่งเรืองเป็นเสื้อยันรุ่งเรืองด้านหน้าเป็นครับนะ ใครที่อยากได้นะครับนะ ทั้งที่สั่ง ในเพจศาลนาคราชหรือจะมาเอาที่ศาลเจ้านาคราชนะครับนะ สั่งในเพจตามนี้เลยครับนะสั่งได้เลย ติดต่อพี่เป็ดเชิญยิ้มก็ได้นะพี่ปูก็ได้นะเนี่ยครับนะมีจำกัดนะใครอยากได้นะครับนะเพื่อเป็นมหามงคลสิริมงคลนะครับนะ ซึ่ง มีของที่พี่เป็ดที่เดียวนะครับแล้วก็ที่ศาลเจ้านาคราชนะครับนะถ้าใครอยากได้อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับนะ ใส่แล้วรุ่งเรืองเฮงแล้วก็ดีด้วยนะครับนะ ใครที่ข้างหน้าก็จะเขียนว่าอาจารย์แห้วหมอดูเทวดานะครับนะอาจารย์แห้วออกเขียนยันให้แล้วก็ทุกคนนะครับนะอยากได้มาได้เลยครับนะติดต่อที่ เพจนี้นะครับส่งไปทั่วประเทศต่างประเทศด้วยนะใครอยากได้ก็เรียนเชิญนะครับนะและอาจารย์ได้อธิษฐานจิตแล้วก็ สวดขอพรองค์ปู่ย่านาคราชแล้วก็ขอพรเทพเทวารักษ์และกุมารไก่ทองและก็ ยันนี้ก็เป็นยันเกี่ยวกับความรุ่งเรืองเงินทองโชคลาภนะครับใครที่ได้เสื้อรุ่นนี้ไปขอให้มีแต่เฮงมีแต่รุ่งเรืองแล้วก็มีแต่รวยนะครับนะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะอยากได้นะครับนะ ติดต่อที่แอดมินสารคามหรือที่พี่เป็ดตามนี้เลยครับนะตามนี้เลยนะครับนะ ท่านที่ได้นะครับจะ ถือก็ได้ นะครับนะมีโอกาสก็อยากได้
จับชูเลยก็ได้พี่จับชู
เป็นของที่ระลึกนะ ในปีนี้อยากได้เสื้อยันนะครับนะยันรุ่งเรืองของศาลนาคราชและในวันที่6 สิงหาก็จะเป็นวันเกิดอาจารย์นะครับนะใครได้เสื้อรุ่นนี้ไปเอามาใส่วันเกิดอาจารย์ได้เด้อนะเสื้ออะไรก็ได้ใส่ได้แต่ถ้าได้รุ่นนี้ไปนะครับนะก็ขอแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีด้วยเป็นวันคล้ายวันเกิดกุมารไก่ทองศาลนาคราชขอให้ท่านที่ได้เสื้อรุ่นยันรุ่งเรืองไปนะครับขอให้เฮงขอให้ดีนะครับรวยแล้วรวยเพิ่มรุ่งเรืองตลอดกาล เฮงตลอดชีวิตนะครับนะสาธุครับ
สาธุ เสื้อรุ่งเรืองนะครับติดตามยันรุ่งเรือง
ครับยันรุ่งเรืองครับ ยันรุ่งเรืองนะครับนะ
นะครับติดต่อได้ที่ศาลนาคราชจันเสนหรือ มาแคปหน้าจอที่ไลน์นะครับ
ครับ เนี่ยลายนี้เลยนะครับลายนี้เลยครับนะ
บาร์โค้ดจะมีนะครับ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งลิงก์มาเลยนะครับผม
ได้ครับได้ครับโอเคครับว่าได้สร้างบุญพระใหญ่ด้วยได้สร้างบุญ พระใหญ่ด้วยไหมได้สร้างบุญพระใหญ่ พอพี่เป็ดเขาทำให้นะได้สร้างบุญพระใหญ่ ได้
ครับ
<laughs>